ภาษาไทยมีเรียนครูหญิง at home ครูหญิงค่อนข้างตรงแนวโจทย์หรือว่าแบบลักษณะความยากคือค่อนข้างตรงแนวข้อสอบมากๆก็เริ่มศึกษาเลยว่าเตรียมต้องสอบวิชาอะไรบ้างแผนที่เราจะเข้าสัดส่วนคะแนนเป็นยังไงหนังสือที่ใช้สถาบันที่ติวก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มลงคอร์สมาเรื่อยๆเลย สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพรศรีจันทร์ชื่อเล่นชื่อเกลค่ะ มาจากโรงเรียนนวมินทร์เตรียมน้อมสอบเข้าศิลป์ภาษาจีนระดับที่ 1 เตรียมอุดม ก่อนหน้านี้ประถมเรียนเซนต์โยเซฟบางนาค่อนข้างดีเพราะว่าเรียนพิเศษเรียนปูพื้นฐานอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆเลยไปสถาบัน APU ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษตั้งแต่ grammar tense เรื่อยๆค่อยๆปูขึ้นมา เพราะว่าเรียน English Program มาตั้งแต่ประถมหนึ่งอยากต่อยอด English Program ขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยเลือก English Program ในหลักสูตร English Program ของโรงเรียนเซนโยทุกคนจะเรียนภาษาจีนอยู่แล้วตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 เลย คิดว่ายังจำเป็นอยู่เพราะว่าโรงเรียนเขาก็ปูพื้นฐานมาตามหลักสูตรเราอาจจะมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วเวลาเข้ามาเรียนพิเศษก็จะง่ายขึ้นไปไวขึ้นได้ ที่ตั้งใจจะเข้ามาเตรียมน้อมตั้งใจไว้แล้วว่าเข้าม.1 เตรียมน้อมนะแล้วก็ม.4 จะต่อเตรียมอุดมคือเตรียมไว้แล้วตั้งแต่แรก ศิลป์จีนมาตั้งแต่เด็กที่โรงเรียนเก่าป.1 เริ่มเรียนภาษาจีนแล้วต่อศิลป์ภาษาแน่ๆก็เป็นภาษาจีนม.1 คือหายไปเลยเป็นปีเพิ่งมาเรียนตอนม.2 เพราะว่าเขาให้เลือกภาษาตอนม.2 มัธยม 1 ถึงมัธยม 3 ยังไม่แยกแต่ว่าม.2 จะมีแยกเป็นภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นมีแค่2อันไม่มีคณิตหรือศิลป์คำนวณม.1 ตั้งใจว่าจะพักมาเริ่มตอนม.2 เทอม2ก็เตรียมตัวเข้ามาประมาณปีครึ่งพอจะรู้ว่าจะเข้าก็เริ่มศึกษาเลยว่าเตรียมต้องสอบวิชาอะไรบ้างแผนที่เราจะเข้าสัดส่วนคะแนนเป็นยังไงหนังสือที่ใช้สถาบันที่ติวก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มลงคอร์สมาเรื่อยๆเลยศิลป์ภาษาเตรียมอุดมสอบ3วิชาก็คืออังกฤษไทยสังคมสัดส่วนคะแนนถ้าไล่ตามความมากนะคะก็เป็นอังกฤษไทยสังคม คือเริ่มวิชาภาษาอังกฤษก่อนเลยเพราะคิดว่าตัวเองมีพื้นฐานสุดก็เลยอาจจะไปได้ไวหน่อยเริ่มลงคอร์สลงสถาบันแล้วก็เริ่มไปศึกษาหนังสือโจทย์รุ่นพี่เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้างที่เขาใช้เล่มไหนกันบ้างก็ search ได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube ทั่วไปเลย ส่วนตัวคิดว่าดีสุดคือหนังสือรุ่นพี่โจทย์กับความยากเนี่ยมันค่อนข้างตรงไป F ได้ตาม Twitter ติดแฮชแท็กเข้าไปส่องตอนนี้ก็ยังมีอยู่สายศิลป์ใกล้เคียงกับข้อสอบที่คิดว่านะก็เป็นเล่มละมุนของพี่ศิลป์ฝรั่งเศสแต่ค่อนข้างที่จะหายาก เรารู้สึกว่าค่อนข้างยากตอนแรกคือเราค่อนข้างมั่นใจแต่พอมาเจอโจทย์รุ่นพี่จริงคือยากกว่าที่คิดมากเพราะว่ามันยังมีเนื้อหาที่เราไม่เคยเรียนโจทย์หามปลายที่เราไม่เคยเรียนค่อนข้างที่จะต้องเก็บเยอะหน่อย ไม่ค่ะเตรียมตัวประมาณปีครึ่งเก็บเนื้อหา3วิชาเสร็จไปในประมาณครึ่งปีส่วน1ปีหลังคือทำโจทย์ทั้งปีเลย ภาษาไทยมีเรียนครูหญิง at home ครูหญิงค่อนข้างตรงแนวโจทย์หรือว่าแบบลักษณะความยากคือค่อนข้างตรงแนวข้อสอบมากๆช่วงท้ายๆก็มาลงของครูหญิงพวกท้าดวลวัดใจค่อนข้างคล้ายเคียงความยากก็ตรงมีแนวทางว่าเราเก็บตรงนี้นะตามที่ครูหญิงบอกนะก็คือเข้าไปก็โอเคง่ายเลย ครูเมฆที่ athome ถ้าครูเมฆเขาก็จะเน้นพวกพาพุทที่ต้องสอบเลยครูเมฆสอนดีมากนั่งไปแล้วเหมือนฟังเดี่ยวไมโครโฟนเล่านิทานให้ฟังก็คือไม่เบื่อไม่ง่วงเลยตรงมากหนูเรียนคอร์สพวกตะลุยโจทย์โค้งสุดท้ายแล้วติวข่าวแล้วก็ติวก่อนนอนสอนก่อนสอบช่วยในข้อสอบได้ 5-6 ข้อเลยตรงมากจริงๆ พอเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะไม่หนักไปแล้วคือมันไม่ต้องมาอัดตอนสุดท้ายแล้วมันทำให้จำได้โดยธรรมชาติไม่ต้องมานั่งอัดไม่ต้องมานั่งท่องนอนดึกตี 2ตี 3ไม่เลยได้ด้วยตัวเองเลยค่อยๆมาเรื่อยๆมันก็จะดีถ้าไปโรงเรียนก็จะกลับมาอ่านตอนกลางคืนหาเวลาที่ตัวเองอ่านและมีประสิทธิภาพที่สุดอย่างของเราก็ประมาณ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มไม่อยากจะกดดันตัวเองมากแต่อยากบอกตัวเองว่าอ่านให้ได้อย่างน้อยวันละ2ชั่วโมงทำโจทย์อย่างน้อยวันละ2ชุดท่องศัพท์วันละ5คำเป็นอะไรเล็กๆที่ค่อยๆเก็บไปแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยแต่ก็ได้ผลแบบยิ่งใหญ่ relax มากนอนดูหนังฟังเพลงเที่ยวกินสบายไม่ได้มานั่งอ่านมานั่งท่องแล้วถ้าเราจะได้จริงๆสิ่งที่เราทำที่ผ่านมาไม่ใช่แค่วันเดียวตอนสุดท้าย จริงๆก็ทำวิชาที่ตัวเองมั่นใจสุดก่อนแต่ส่วนตัวเรามั่นใจอังกฤษสุดเลยคิดว่าจะทำเร็วและทีนี้เราก็เลยทำไทยกับสังคมก่อนมันก็ไม่ได้ยากด้วยแล้วมันเป็นวิชาถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้กาไปเลยแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปทุ่มกับวิชาที่เราถนัดเพื่ออัพคะแนนให้มันดีๆ รู้สึกว่าหนังสือรุ่นพี่ค่อนข้างยากกว่าโจทย์ที่เราทำมาค่อนข้างยากกว่ามากในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าข้อสอบไม่ได้ยากมากแต่ส่วนใหญ่จะวัดความรอบคอบ ข้างหลังเป็นอังกฤษ1กับไทย2ก็จะยากกว่าท่อนเช้าค่อนข้างมากเท่าตัวเลยอยู่ในขอบเขตที่เราทำได้ค่อนข้างที่ต้องใช้ความคิดไม่ได้ตอบเลยเหมือนตอนช่วงเช้าทั้งอังกฤษทั้งไทยเลยภาษาอังกฤษชุดแรกศัพท์ยากกว่าแต่ชุด2ชุดภาคบ่ายมันจะยากตรงที่ cloze test ควรจะแม่น grammar ให้มากๆเพราะว่ามีตัวหลอกเยอะแล้วก็ tricky ไทย1จะเป็นหลักภาษาซะส่วนใหญ่พวกสะกดคำก็มีมาบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นหลักภาษาวัดความแม่นมากกว่าส่วนไทย2จะเป็นพวกวิเคราะห์วรรณคดีนิดหน่อยยกมาจากวรรณคดีม.3 ที่เราเคยเรียนหลักภาษาสำคัญกว่าวรรณคดีอย่างน้อยก็คือเราน่าจะมีความรู้ติดตัวมาบ้างไม่ได้ยากถึงขั้นต้องไปนั่งเจาะเนื้อหาลึกขนาดนั้น 2-3 ข้อถ้าเราตั้งใจเรียนในห้องอ่ะก็ทำได้แน่ๆ สมมติถ้ารู้เป้าหมายตัวเองชัดเจนก็เริ่มเลยไม่ต้องรอเพราะว่ามันจะได้ไม่ไปหนักทีหลังแล้วก็เราจะได้สบายใจตัวเราเองด้วยไม่ได้กดดันตัวเองมากขนาดนั้น จริงๆไม่จำเป็นแต่ว่าสมมติถ้าสอบเข้ามาได้เนี่ยก็อาจจะเรียนปูสักนิดตอนปิดเทอมก็ได้เพราะเราก็ว่างคือเข้าไปเขาก็ปูให้มาอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะไปเร็วเราอาจจะต้อง concentrate กับมันนิดนึงถ้าเราเรียนมาก่อนเราอาจไปไวมากขึ้นไม่ต้องมานั่งหนักขนาดนั้น เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆเชื่อว่าถ้าพยายามจริงๆแล้วผลที่ออกมาจะไม่ทรยศเราแน่นอน